byd เปิดตัว Seal 2025 รุ่นปรับปรุงใหม่ได้เทคโนโลยีสูงขึ้นวิ่งไกล 650 กิโลเมตรต่อชาร์จ หลังมีการเผยภาพต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องของ byd Seal 2025 ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ ล่าสุดในฝั่งของประเทศจีนมีการเปิดตัว EV รุ่นดังกล่าวออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับการอัปเกรดในหลายๆจุด ทางการออกแบบรวมไปถึงเทคโนโลยีของรถด้วย สำหรับภายนอกของรถนั้น ภาพรวมของรถดูไม่ได้มีความแตกต่างจาก byd Seal โฉมปัจจุบัน ตัวรถยังคงมาพร้อมกับความยาวตัวถัง 4.8 เมตร กว้าง 1.87 เมตร สูง 1.46 เมตร และระยะฐานล้อยาว 2.9 เมตรเท่าเดิม แต่บนหลังคาของรถนั้นจะมีการเพิ่มโดมไลด้าขึ้นมา เพื่อรองรับการขับขี่อัตโนมัติที่แม่นยำและฉลาดมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าภายนอกจะดูไม่ได้มีความแตกต่าง แต่สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยการมองผ่านๆนั้นถูกปรับใหม่ทั้งหมด หรือเรียกได้ว่าเป็นการปรับครั้งใหญ่ก็คงจะไม่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มของรถที่เปลี่ยนไปใช้ e-platform 3.0 evo ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับที่ใช้ใน Sealion 07 ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน การจัดการความร้อนและความสามารถในการชาร์จเร็ว ทำให้ byd Seal 2025 มีสมรรถนะที่ดีและประหยัดมากยิ่งขึ้น และเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น byd Seal 2025 มาพร้อมกับระบบ Disus C ซึ่งเป็นระบบควบคุมตัวถังอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นเองของ byd สำหรับรถยนต์พลังงานใหม่ โดยใช้การผสานเทคโนโลยีต่างๆ เช่นระบบการสะเทือนแบบ Adaptive ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบเบรก เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวรถในทุกสถานการณ์ขับขี่ เช่น เพิ่มความนุ่มนวลของช่วงล่าง ลดแรงสั่นสะเทือนในการขับขี่เมื่อขับผ่านถนนที่ไม่เรียบ ปรับระบบช่วงล่างและช็อคอัพให้แข็งขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพและการควบคุมให้ดียิ่งขึ้น เช่นการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง หรือการขับขี่บนถนนที่ลื่น และเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกทำให้รถยนต์สามารถหยุดได้ในระยะที่สั้นลงด้วย ในส่วนของ DI Pilot ซึ่งเป็นระบบช่วยขับขี่อัตโนมัตินั้น มีการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการติดตั้งเซ็นเซอร์ไลด้าบนตำแหน่งหลังคา ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับวัตถุ และสภาพแวดล้อมของตัวรถ นับเป็นก้าวสำคัญสู่การขับเคลื่อนอัตโนมัติของ byd และด้วยแพลตฟอร์มใหม่ช่วยให้ byd Seal 2025 นั้นรองรับการชาร์จไฟที่ 800 โวลต์ โดยตัวรถจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 10-80% ในเวลาประมาณ 25 นาทีเท่านั้น ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางลงไปได้ในกรณีที่ต้องเดินทางแบบต่อเนื่อง สำหรับแบตเตอรี่นั้นจะมีให้เลือก 2 ความจุก็คือ แบตเตอรี่ขนาดเริ่มต้นความจุ 61.44 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกล 510 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ความจุ 80.64 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุดที่ 650 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน CLTC ส่วนในด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น BYD Seal 2025 จะมาพร้อมกับมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงแบบใหม่ที่สามารถปั่นรอบได้สูงสุด 23,000 รอบต่อนาที ซึ่งนอกจากจะให้ประสิทธิภาพด้านอัตราเร่งที่รวดเร็วแล้ว ตัวมอเตอร์ใหม่ยังลดการสูญเสียพลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมด้วย สำหรับขุมพลังของรถนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบก็คือ รุ่นมอเตอร์เดี่ยว Standard ขับหลัง มอเตอร์ 170 กิโลวัตต์หรือประมาณ 228 แรงม้า รุ่นมอเตอร์เดี่ยว Long Range ขับหลัง มอเตอร์ 230 กิโลวัตต์หรือประมาณ 308 แรงม้า รุ่นสมรรถนะสูงหรือ Performance มอเตอร์คู่ 390 กิโลวัตต์หรือประมาณ 523 แรงม้า โดยในรุ่น Performance นั้นจะสามารถทะยานความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา 3.8 วินาที ทำ top speed ได้สูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในเรื่องของการตกแต่งภายในนั้น โดยรวมมีการปรับใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่เปลี่ยนมาใช้ทรง D-shape แบบ 4 ก้าน ซึ่งเป็นดีไซน์ที่อาจจะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ ส่วนนี้อาจจะขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละบุคคลด้วย คอนโซลหน้านั้นถูกปรับใหม่ทั้งหมด ช่องแอร์ถูกซ่อนไว้คล้ายกันกับของเทสลา กลางคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่ที่สามารถปรับหมุนได้ และมาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยถุงลม 13 จุด ส่วนตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย 2 ตำแหน่ง สวิตช์เกียร์ไฟฟ้า และปุ่มต่างๆสำหรับสั่งงานตัวรถ สำหรับการทำตลาดนั้นในประเทศจีนมีการเปิดตัวทำตลาดออกมาทั้งหมด 4 trim ด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย trim เริ่มต้น 510 Standard Edition ราคา 175,800 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 860,000 บาท มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยว 228 แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่ความจุ 61.44 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด 510 กิโลเมตร รุ่น 650 Long Range Edition ราคา 189,800 หยวน หรือประมาณ 930,000 บาท ติดตั้งมอเตอร์เดี่ยว 308 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่ความจุ 80.64 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด 650 กิโลเมตร รุ่น 650 Intelligent Driving Edition ราคา 216,800 หยวน หรือประมาณ 1,60,000 บาท มอเตอร์เดี่ยว 308 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่ความจุ 80.64 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 650 กิโลเมตรต่อชาร์จ พร้อมแพ็กเกจการขับขี่อัจฉริยะ Autopilot ด้วยเซ็นเซอร์ LiDAR และรุ่นท็อปสุด 600 4 Wheel Drive Intelligent Driving Edition ราคา 239,800 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,170,000 บาท มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ 523 แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 80.64 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน CLTC พร้อมกับแพ็กเกจขับขี่อัจฉริยะ Autopilot ด้วยเซ็นเซอร์ LiDAR โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับสำหรับ byd Seal เริ่มตั้งแต่แพลตฟอร์มใหม่ที่สามารถรองรับการชาร์จไฟได้เร็วมากขึ้น มอเตอร์ใหม่ที่มีสมรรถนะและการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การตกแต่งภายในใหม่ รวมไปถึงระบบความปลอดภัยและระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่มีเพิ่มขึ้น ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าในรุ่นปรับปรุงใหม่นั้นจะมีการเข้าทำตลาดในประเทศไทยเมื่อไหร่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เมื่อเทียบกับ byd Seal โฉมปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ